สวัสดีตอนห้าโมงครึ่งค่ะ พบกับช่องเท้าอาร์ตหัวยาเกษตรนะคะ วันนี้เราจะ พาทุกคนมาให้อาหารกบกัน ตัวนี้เรากำลังปล่อยน้ำออกนะคะ เป็นบ่อกบตัวเมียนะคะ เมื่อเช้าเราล้างไปแล้ว แต่ว่าตอนเย็นมันมีไข่กบ เราก็เลยล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อกำจัดความคาวแล้วก็เยี่ยวกบขี้กบด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเดินเดินดูรอบๆกันนะคะ ทุกบ่อจะมีกบหมดนะคะ ตัวนี้เราก็แบ่งล็อกใหญ่เป็นขั้นกลางสองล็อกแล้วก็ ก่อเพิ่มอีกเป็นสามช่องนะคะสามล็อกเพื่อคัดแยกไซส์กบตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดสามนิ้วแล้วนะคะ แยกตัวผู้ตัวเมียออกได้แล้วนะคะ ตัวนี้ดูออกแล้วนะคะ ล็อกสองล็อกที่หนึ่งก็จะมีกบนะคะ ก็จะแยกไปเรื่อยนะคะ ส่วนข้างๆก็จะเป็นบ่อกบตัวผู้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีขี้ไคลแบบนี้ลื่นๆให้เวลากบกระโดดมันจะไม่บาดเท้ากบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นล็อกใหญ่ อันนี้เราเพิ่งทำขั้นกลางนะคะ แล้วก็ปูกับเบื้อง ปูพื้นด้วยกระเบื้องแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบ่ออนุบาลลูกกบนะคะ อันนี้ตัวเล็กมาก นี่ค่ะ ให้อาหารไปแล้วนะคะ ก็กำลังขึ้นมากินหัวอาหารนะคะ นี่ อันนี้เราก็ตักออกทุกวันนะคะ ตักไปไว้ บ่ออนุบาลอีกบ่อหนึ่งนะคะ ตักแยกออกนะคะ จะต้องตักออกนะคะ ไม่งั้นมันจะโดนฮวกกินนะคะ ฮวกจะกินกบนะคะ โอ้ กระโดดลงน้ำหมดเลยจ้า เห็นไหมคะ ไปต่อเลยค่ะ อันนี้เดินรอบบริเวณอ่างกบแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดสองนิ้วนะคะ สองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ พอย้ายพอมันโตขึ้นประมาณสอง สาม เกือบสามนิ้วก็จะย้ายไปล็อกที่สองนะคะ ไม่งั้นมันจะกินเพื่อนนะคะ กินตัวที่เล็กกว่านะคะ นี่ค่ะ โอ้ย หนหวยโทรศัพท์ทำไมมันถ่ายไม่ชัดนะคะ เรา ใช้อีกเครื่องหนึ่งถ่ายนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาเครื่องนี้ไม่ชัดเลยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะที่ภาพไม่ชัดเจน กำลังรอ อันนี้คือ เราลงไปจับแล้วก็คัดแยกตัวที่มันใหญ่เห็นไหมคะ บางตัวใหญ่ถึงสองนิ้วเลยนะคะ แล้วก็จะกินเพื่อนนะคะ คัดจากบ่ออนุบาลบ่อตัวนี้ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คัดแยกออกนี่ค่ะ แต่ก็จะมาเทไว้บ่อนี้นะคะ พอโตขึ้นอีกสักประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วก็จะแยกออกนะคะ เทไว้ตรงนี้เลย นี่ค่ะ โอ้ ภาพไม่ชัดด้วยนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยัวเยียยัวเยียเต็มไปหมดเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเท้าอาร์ตหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำเรียบร้อยจ้า บางตัวมันจะหลบอยู่ที่จอกแหนนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ เยอะแยะไปเลยจ้า ก็น่ารักดีนะคะ เลี้ยงกบ ไม่เคยเลี้ยงกบมาก่อนนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เลี้ยงกบแล้วก็เพาะพันธุ์กบเองแบบนี้ก็ค่อยๆศึกษาและเรียนรู้ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ